สวัสดีครับ มาพบกันคลิปส่งท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ครับดาวโจนส์นะครับ ก็เดี๋ยวฟังวิเคราะห์คร่าวๆนะครับ เนื่องจากเมื่อวานดาวโจนส์ไม่มานะครับ ก็ เครื่องสงสัยเครื่องจะร้อนช้าครับ วันนี้ดาวโจนส์เปิดที่ลบครับ 25768 ตอนที่ผมเฝ้าดูมาสักระยะเขาขึ้นบวกไปนะครับ ขึ้นบวกไปสักครู่แล้วเขาก็ลงลบนะครับ ก็เลยวันนี้น่าจะ ยากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงครับ คือไม่รู้จะลบหรือบวกนะครับ ไม่รู้จะลบหรือบวก แต่ตอนที่ผมคิดอยู่เนี่ยเขาลงลบนะครับ ผมก็เลยคิดที่ลบนะครับ ดาวโจนส์ค่ำคืนนี้ถ้ากรณีปิดลบผมว่า ท้าย7ท้าย8หน้ายังมาครับ หน้ายังมา แต่ถ้าขึ้นบวกนี่มีปัญหาแน่ ขึ้นบวกนี่มีปัญหาแน่ นะครับ ก็ภาวนาให้ อยู่ลบดีกว่านะครับ อยู่ลบดีกว่า ถ้าขึ้นบวก 7 8 ท้าย 7 ท้าย 8 มันจะ เขาจะ ไปคนละทางกันเลย จะไม่ใช่คู่กันนะครับ มันก็เลยจับยาก นะ ก็เลยจับยาก <laughs> โอเคครับ ยังไงเมื่อวานยังไม่มาวันนี้เบาๆไปก่อนแล้วกันครับ ค่ำคืนนี้เด่นสุด 7887 ครับ เด่นสุด 7 ครับ ขารุดขาวิ่งจัด 7 ครับ เนาะ 27 ถ้าชอบนะไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับ 27 98 27 98 87 38 97 28 97 28ฮะเอาไป 3 คู่ครับ 3 คู่ ร้อยมัด 7 ร้อยมัด 7 7 8 8 7 7 บนน่าจะยังอยู่อ่ะ 7 น่าจะอยู่บนอีกอ่ะ น่าจะอยู่หลักร้อยอีก ชอบคู่นี้ครับ ชอบคู่นี้ ไม่ใช่เล่นแต่คู่นี้อย่างเดียวนะ ก็วางตั้ง 3 คู่ก็ <laughs> เน้นไปที่คู่นี้แล้วกัน ก็จะเป็น 727 722 787 788 797 799 798 738 728 ครับ ถ้าขึ้นบวก ลักษณะวันนี้คล้ายๆ เมื่อวานผมเล็งดูมามัน 0550 5005 ลากแตกอ่ะ วันนี้ 2772 ผมว่านะ น่าจะเป็นคู่ 227 277 นี่เนี่ย ก็มโนไว้ก่อนเนาะ มโนไว้ก่อนครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับดาวโจนส์ครับ รอให้มันเดิน ให้มันเดินก่อนแล้วผมจะวิเคราะห์ให้ละเอียดกว่านี้ครับ ตอนนี้เนื่องจากไอ้ที่วิเคราะห์ไปมันยังไม่มาก็เลยเบาๆไปก่อนนะครับ <laughs> เลยงมอยู่เนาะ ไงดูโฆษณาให้ผมด้วยครับ ขอให้รับทรัพย์ครับ ขอให้ตื่นเช้ามาเคฟูครับ ขอให้มีโชคมีลาภในทุกการลงทุนครับ สวัสดีครับผม